สื่อมวลชนเนี่ยนะครับชอบใช้ตำแหน่งเรียกผมว่านักวิชาการอิสระ ซึ่งคำนี้เป็นคำที่ผมไม่เคยขอให้ใครเรียกผมเลย ผมจะบอกตลอดว่าไม่ต้องเรียกผมว่านักวิชาการ ไม่ต้องเรียกผมว่าอาจารย์ ถ้าจะจำเป็นต้องเรียกด้วยตำแหน่งอะไรก็ใช้คำว่านักกฎหมายอิสระแล้วกัน ถามว่าทำไมผมถึงคิดอย่างนั้นนะครับ ผมมีความเชื่อว่าในสังคมประชาธิปไตยเช่นประเทศไทยนะวันนี้ คนทุกคนครับไม่ว่าคุณจะทำอาชีพไหนทำการงานอะไรอย่างไรเนี่ยนะครับ คุณมีความ ที่จะสามารถมาแสดงความเห็นได้เท่าๆกัน เพียงแต่ความเห็นบางเรื่องมันก็ต้องอาศัยความเชี่ยวชาญเฉพาะทาง เช่นถ้าคุณจะมาแสดงความเห็นเรื่องการกินยาเนี่ยก็คงต้องไปฟังหมอหรือเภสัชกร ผมเองเนี่ยเรียนมาด้านกฎหมายใช่ไหมครับ ผมก็เลยพยายามจะแสดงความเห็นในด้านที่เกี่ยวข้องกับกฎหมาย หรือกฎหมายรัฐธรรมนูญซึ่งบางทีมันเกี่ยวข้องกับการเมือง กฎหมายระหว่างประเทศ บางทีมันเกี่ยวข้องกับคดีปราสาทพระวิหารไทยกัมพูชา ผมก็พยายามนำสิ่งที่ผมเรียนรู้มาเนี่ยมาแสดงความเห็นในลักษณะนี้และที่สำคัญอย่างหนึ่งซึ่งผมรู้สึกมาตั้งนานแล้วนะครับก็คือคนที่เรียนกฎหมาย โดยเฉพาะคนที่เรียนกฎหมายในมหาวิทยาลัยรัฐ เช่นจุฬาธรรมศาสตร์เนี่ยเราไม่ได้เรียนฟรีเราไม่ได้เรียนโดยการไปจ่ายเงินเองนะครับเราเรียนโดยการมีเงินสนับสนุนจากภาษีอากรประชาชน เพราะฉะนั้นมันก็เลยเหมือนกับเป็นความสำนึกอย่างหนึ่งในหน้าที่แหละครับว่าถึงแม้ผมจะจบมาแล้ว ผมจะมีเงินเดือนดีไปทำงานเอกชนได้ แต่ในขณะเดียวกันถ้าผมสามารถนำความรู้วิชาที่เรียนมาเนี่ยมาใช้ให้เกิดประโยชน์ต่อส่วนรวม ในการแสดงความคิดเห็นถึงเหตุบ้านการเมืองเนี่ยมันก็น่าจะเป็นบทบาทหนึ่งที่ทำได้ ส่วนคำว่านักกฎหมายอิสระที่หลายคนสงสัยเนี่ยนะครับ ผมก็ย้ำมาตลอดว่าคำว่านักกฎหมายอิสระเนี่ยหมายความว่าผมแสดงความเห็นในนามตัวเอง ในนามที่ผมเป็นอิสระ ไม่ได้พูดแทนรัฐบาล ไม่ได้พูดแทนมหาวิทยาลัยที่ผมเคยไปสอนหนังสือ ไม่ได้พูดแทนลูกความที่ผมเคยทำงานให้ แต่คำว่าอิสระเนี่ยไม่ได้จำเป็นนะครับว่าความเห็นผมจะต้องตรงหรือไม่ตรงกับใคร ถ้าความเห็นผมตรงกับรัฐบาล มันไม่ได้แปลว่าผมไม่อิสระนะ ความเห็นบางเรื่องผมตรงกับฝ่ายค้าน ก็ไม่ได้แปลว่าผมไม่อิสระ ความเห็นที่อิสระหมายความว่าเราต้องสามารถกล้าที่จะแสดงความเห็นออกมาได้อย่างตรงไปตรงมา แม้จะมีคนมองก็ตามว่าสิ่งที่คุณแสดงเห็นออกมามันเหมือนรัฐบาลซะนี่พวกรัฐบาลนี่ แต่ถ้าเกิดผมกลัวเอ้ย ผมไม่แสดงความเห็นเรื่องนั้นดีกว่า เดี๋ยวคนจะมองว่าเข้าข้างรัฐบาล นั่นแสดงว่าผมไม่อิสระละแต่ความเป็นนักกฎหมายอิสระที่ผมยืนยันมาตลอดก็คือ ผมสามารถแสดงความเห็นที่ผมเชื่อจริง ๆ ได้อย่างอิสระ ส่วนภูมิหลังนะครับก็สามารถไปอ่านก็ได้ครับ ผมก็จบการศึกษาสายกฎหมายมาได้ทุนไปเรียนต่อต่างประเทศ ก็เคยทำงานในบริษัทเอกชน ให้คำปรึกษาด้านกฎหมายการค้าการลงทุนกฎหมายธุรกิจ แต่ในขณะเดียวกันสาขาที่ผมไปเรียนมาเนี่ยมันเกี่ยวข้องกับกฎหมายมหาชน กฎหมายรัฐธรรมนูญ กฎหมาย ระหว่างประเทศด้วยซึ่งมันก็จังหวะประจวบเหมาะพอดีครับกับเหตุบ้านการเมืองเราที่มันมี กรณีที่ต้องใช้คำอธิบายในเรื่องกฎหมายเหล่านี้คุณจะแก้รัฐธรรมนูญศาลรัฐธรรมนูญจะยุบพรรคศาลโลกจะตัดสินคดีไทยกัมพูชามันก็เลยประจวบเหมาะเป็นช่วงเวลาพอดีที่ผมเนี่ยมีโอกาสได้แสดงความเห็นผ่านสื่อเพราะฉะนั้นก็ย้ำอีกครั้งหนึ่งครับว่าที่ผ่านมาเนี่ยสื่อมวลชนไทยติดกับคำว่านักวิชาการติดกับคำว่าอาจารย์เวลาผมไปให้สัมภาษณ์เนี่ยนะครับผมจะบอกพิธีกรตั้งแต่ปีแรกๆเลยว่าไม่ต้องเรียกผมว่าอาจารย์นะแต่เขาก็ยังรู้สึกให้เกียรติเราในการเรียกเราว่าอาจารย์ซึ่งจะให้ผมไปต่อว่าพิธีกรกลางอากาศผมก็ทำไม่ได้ถูกไหมครับแต่ถามว่าเรียกไปแล้วเนี่ยมันเหมือนกับเรามายกตัวเองไหมผมว่าไม่ใช่ทุกคนไม่ว่าคุณจะเป็นนักกฎหมายคุณจะเป็นวิศวกรคุณจะเป็นคนขายผลไม้ถ้าคุณมีความเห็นในด้านที่คุณมีประสบการณ์ในชีวิตเกี่ยวข้องเนี่ยคุณก็แสดงความเห็นได้ครับ อันนี้ก็เป็นคำถามที่ดีครับผมก็อยากจะชี้แจงให้ชัดเจนนะครับว่าที่มีข้อสงสัยว่าผมไปให้คำปรึกษารองนายกรัฐมนตรีคุณพงเทพเทพกาญจนาไปให้คำปรึกษาแก่รองประธานสภาผู้แทนราษฎรท่านอดีตรองประธานสภาผู้แทนราษฎรคุณเจริญจันทร์โกมลเนี่ยแสดงว่าผมเข้าข้างรัฐบาลหรือเปล่าประการแรกเลยนะครับข้อมูลเหล่านี้ที่มีคนออกมาหยิบมาพูดกันเนี่ยถามว่าทำไมเขาถึงมีข้อมูลนี้เป็นเพราะผมเนี่ยเป็นคนไปเปิดเผยในเว็บไซต์เป็นเพราะผมต้องการสร้างความโปร่งใสทุกคนรู้เห็นว่าผมกำลังทำอะไรที่ไหนอย่างไรเพราะฉะนั้นก็ขอบคุณครับที่อุตส่าห์ไปดูเว็บไซต์ที่ผมสร้างขึ้นมาและเอาข้อมูลที่ผมอยากจะพูดอยู่แล้วเนี่ยมาให้คนอื่นได้รับทราบแต่ข้อเท็จจริงคืออย่างนี้ครับกรณีที่เข้าไปเป็นที่ปรึกษาให้กับคุณพงเทพรองนายกรัฐมนตรีเนี่ยผมเข้าไปช่วยงานราชการของฝั่งรองนายกรัฐมนตรีไม่ใช่ฝั่งรัฐบาลหมายความว่าถ้าเกิดรัฐบาลเขาจะมีปัญหากับศาลรัฐธรรมนูญไปมีปัญหากับฝ่ายค้านนี่อันนั้นเป็นเรื่องการเมืองแล้วแต่ผมเข้าไปช่วยในสายของงานราชการหมายความว่าถ้าคุณพงเทพในฐานะรองนายกรัฐมนตรีเนี่ยนะครับมีปัญหาทางกฎหมายที่ต้องดูแลรับผิดชอบและมันเป็นเรื่องที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับการเมืองเลยมันเป็นเรื่องในเชิงราชการเป็นเรื่องในเชิงการบริการพี่น้องประชาชนเนี่ยผมก็ถูกขอให้เข้าไปช่วยยกตัวอย่างครับ คุณพงเทพเทพกาญจนาเป็นรองนายกรัฐมนตรีสายกฎหมายก็เลยต้องดูแลประเด็นการปราบปรามการค้ามนุษย์ ปรากฏคุณพงเทพเป็นประธานคณะกรรมการปราบปรามการค้ามนุษย์ชุดหนึ่งที่ทำหน้าที่ประสานงานระหว่างตำรวจอัยการพิพากษากระทรวงแรงงานนะครับกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ผมในฐานะที่ปรึกษาก็เข้าไปนั่งประชุมแล้วก็ไปนั่งช่วยตรวจสอบข้อกฎหมายว่าที่ประเทศสหรัฐอเมริกาเขาร้องเรียนมาแบบนี้ว่าเรามีปัญหาการค้ามนุษย์เราควรจะแก้ไขอย่างไรถามว่าเรื่องนี้มันเป็นการไปช่วยรัฐบาลในเรื่องการเมืองหรือเปล่าผมไม่ใช่นี่คือการเข้าไปทำงานให้กับประชาชนนะครับเพราะว่าปัญหาการปราบปรามการค้ามนุษย์ก็เป็นปัญหาหนึ่งหรืออีกตัวอย่างหนึ่งครับรัฐบาลเนี่ยนะครับไปถูกคดีศาลปกครอง ตัดสินว่าต้องให้ดำเนินการอย่างนี้อย่างนี้ผมก็ช่วยคุณพงเทพดูว่าในฐานะที่คุณพงเทพเป็นรองนายกรัฐมนตรีเนี่ยควรจะให้ความเห็นในการปฏิบัติตามคำพิพากษาศาลปกครองอย่างไรถึงจะถูกต้องผมก็เข้าไปช่วยดูครับถามว่าเป็นเรื่องการเมืองไหมไม่ใช่นี่คือเรื่องการปฏิบัติตามข้อกฎหมายเลยว่าศาลปกครองมีคำพิพากษาต้องปฏิบัติตามอย่างไรหรืออีกตัวอย่างหนึ่งครับก็คือตอนนั้นคุณพงเทพควบตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาด้วยปรากฏมีมหาวิทยาลัยในภูมิภาคแห่งหนึ่งถูกยึดใบอนุญาต นักเรียนที่เรียนมาแล้ว4ปีรับปริญญาไม่ได้เพราะถูกมหาลัยไม่มีใบอนุญาตก็เลย ปั๊มตา ปริญญาไม่ได้เราก็พยายามเข้าไปช่วยหาวิธีแก้ไขปัญหาครับว่าจะใช้วิธีการทางกฎหมายอย่างไรจะสามารถโอนหน่วยกิตโอนชื่อนักศึกษาไปที่มหาลัยอื่นและรับปริญญาแทนได้หรือไม่เพราะฉะนั้นงานเหล่านี้เนี่ยนะครับผมบอกตรงๆเลยว่าตอนที่คุณพงเทพมาติดต่อผมเนี่ยผมไม่ได้เป็นคนไปสมัครนะคุณพงเทพให้เกียรติมาเชื้อเชิญผมไปเนี่ยผมก็เรียนคุณพงเทพนะครับว่าผมเองเนี่ยไม่ได้เป็นคนที่เก่งที่สุดนะยังมีนักกฎหมายเก่งตั้งเยอะแต่ผมก็คิดว่าถ้าเกิดคุณพงเทพให้ความไว้วางใจและเป็นงานที่บริการพี่น้องประชาชนเป็นงานที่ช่วยเหลือส่วนรวมไม่ได้เกี่ยวข้องกับภาคการเมืองเนี่ยผมยินดีช่วย และค่าตอบแทนที่ได้จากอัตราการจ่ายของข้าราชการเนี่ยนะครับ ถ้าผมทำงานอาทิตย์หนึ่งเนี่ยยังได้เยอะกว่าทำงานราชการ ทั้งเดือนเลย เพราะฉะนั้นผมคิดว่าเรื่องนี้มันไม่ใช่เรื่องผลประโยชน์ส่วนตัวและผมก็ไม่เคยไปโฆษณาที่ไหนด้วยว่าผมนั้นไปช่วยปราบปรามการค้ามนุษย์ผมไปช่วยนักเรียนที่ไม่สามารถรับปริญญาได้ผมก็ถือว่าผมทำงานผมเงียบๆแต่ผมเปิดเผยข้อมูลให้คนรู้ว่าผมเข้าไปช่วยเป็นที่ปรึกษาในทางราชการให้กับรองนายกรัฐมนตรีไม่ได้เกี่ยวกับพรรคเพื่อไทย ส่วนกรณีของคุณเจริญจันทร์โกมลอดีตรองประธานสภาผู้แทนราษฎรเนี่ยนะครับอันนั้นยิ่งชัดเจนเข้าไปใหญ่เลยคือเป็นการสละเวลาเข้าไปให้คำปรึกษาในทางกิตติมศักดิ์ก็คือไม่มีค่าตอบแทนนะครับเข้าไปฟรีๆเพราะตอนนั้นเนี่ยคุณเจริญจันทร์โกมลเนี่ยถ้าไปอ่านข่าวจะเห็นนะครับว่าคุณเจริญกำลังพยายามจะดึงทุกฝ่ายเสื้อเหลืองเสื้อแดงนปชพันธมิตรนะครับญาติผู้เสียหายจากการชุมนุมเนี่ยมานั่งคุยกันว่าถ้าเราจะออกแบบกฎหมายนิรโทษกรรมเนี่ยมันจะทำยังไงให้เป็นกฎหมายนิรโทษกรรมที่ทุกฝ่ายยอมรับได้ไม่ใช่นิรโทษกรรมเหมาเข่งยกเข่งสอดไส้ ผมก็บอกคุณเจริญว่าถ้าคุณเจริญมีความตั้งใจดีแบบนั้นผมยินดีช่วยนะและสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรรู้ไหมครับสิ่งที่เกิดขึ้นคือคุณเจริญสามารถเชิญตัวแทนจากเสื้อเหลืองเสื้อแดงกลุ่มต่างๆเนี่ยนะครับรวมถึงเชิญประชาธิปัตย์ด้วยแต่ตอนนั้นเขาไม่ยอมมาเนี่ยมานั่งคุยกันแล้วเราก็ได้ข้อสรุปเป็นแนวทางเบื้องต้นว่า 1. เราจะไม่นิรโทษกรรมคดีทุจริต 2. เราจะไม่นิรโทษกรรมแบบเหมาเข่งรวมกันแต่เราจะแยกเป็นกลุ่มๆกลุ่มไหนที่เป็นประชาชนธรรมดาจริงๆที่นิรโทษกรรมได้ก็นิรโทษกรรมไปแต่กลุ่มไหนที่เป็นกลุ่มที่เกี่ยวข้องทางการเมืองกลุ่มไหนที่เป็นกลุ่มแบบแกนนำที่อาจจะทำความผิดร้ายแรงนะครับเช่นไปเผาสถานที่ราชการไปปิดสนามบินเนี่ยเราคงจะไปนิรโทษกรรมทั้งหมดไม่ได้นะเราคงต้องมาดูด้วยว่าจะดำเนินคดีอย่างไรให้เป็นธรรมปรากฏความเห็นของผมตรงนี้ที่ไปช่วยเสนอเนี่ยนะครับมันค้านตรงกันข้ามกับกฎหมายนิรโทษกรรมเหมาเข่งที่ พรรคเพื่อไทยมาเสนอในภายหลังและผมเองก็ถูกคนเสื้อแดงเนี่ยต่อว่าครับคนเสื้อแดงนี่แหละเป็นคนมาต่อว่าผมว่าคุณไม่มีความเป็นมนุษย์เลยหรือคุณถึงไปพยายามเสนอให้นิรโทษกรรมเฉพาะประชาชนธรรมดาแต่คนเสื้อแดงบางคนกลับไม่ได้นิรโทษกรรม แต่ถามว่าตอนนั้นเนี่ยคนที่เขาออกมาต่อต้านรัฐบาลตอนนี้ได้เห็นได้หันมาดูบ้างไหมว่าตอนนั้นเนี่ยผมเสนอในสิ่งที่ไม่ตรงกับพรรคเพื่อไทยเสนอในสิ่งที่ไม่ตรงใจคนเสื้อแดงเขาก็ไม่ได้สนใจ แต่ผมถือว่าผมไม่กลัวนี่คนเสื้อแดงจะด่าผมอย่างไรผมก็ถือว่าผมบริสุทธิ์ใจผมก็ทำไปในสิ่งที่ผมเชื่อว่าถูกต้องแล้วเมื่อเวลาต่อมาเนี่ยนะครับเรื่องกฎหมายนิรโทษกรรมเนี่ยพอพรรคเพื่อไทยเริ่มมีการสอดไส้ผมก็เป็นคนแรกๆเลยครับผมท้าประกันเลยทันทีที่กรรมาธิการในสภาเนี่ยมีการบรรจุข้อความใหม่เข้าไปผมเขียนใน Facebook ทันทีครับว่าอันนี้ผิดละแล้วผมก็เขียนบทความลงครึ่งหน้าหนังสือพิมพ์มติชน ต่อว่าบอกว่าการที่คุณไปดำเนินคดีแบบนี้เนี่ยไปดำเนินการสอดไส้กฎหมายนิรโทษกรรมแบบนี้ผิดผมยอมรับไม่ได้แล้วมันก็สอดคล้องกับสิ่งที่ผมแสดงความเห็นตลอดมานะครับถ้าเรากลับไปดูในโอกาสต่างๆที่ผมเคยมีโอกาสได้แสดงความเห็นเช่นตอนที่เขาเชิญผมไปบรรยายที่พรรคเพื่อไทยในฐานะเป็นวิทยากรจากข้างนอกเข้าไปบรรยายเกี่ยวกับเรื่องการแก้ไขกฎหมายแก้ไขรัฐธรรมนูญเนี่ยผมก็พูดชัดเจนต่อหน้านายกรัฐมนตรียิ่งลักษณ์ชินวัตรต่อหน้าสมาชิกพรรคเพื่อไทยทั้งหลายคนนะครับบอกว่า ถ้าพรรคเพื่อไทยจะประสบความสำเร็จในฐานะพรรคการเมืองพรรคเพื่อไทยจะมาต่อต้านเผด็จการต่อต้านรัฐบาลอย่างเดียวไม่ได้พรรคเพื่อไทยต้องต่อต้านการทุจริตคอร์รัปชันและสิ่งสำคัญที่จะพิสูจน์ว่าจะเป็นการต่อต้านทุจริตคอร์รัปชันก็คือจะต้องไม่มีการนิรโทษกรรมคดีทุจริตแม้คดีนั้นจะเป็นคดีที่ดำเนินการมาโดยคตส.เช่นคดีของคุณทักษิณเนี่ยผมพูดชัดเจนต่อหน้านายกยิ่งลักษณ์น้องสาวคุณทักษิณต่อหน้าพรรคเพื่อไทยทั้งหลายเนี่ยนะครับว่าคุณนิรโทษกรรมไม่ได้แม้แต่จะปล่อยให้คดีขาดอายุความไปจนคุณทักษิณกลับมาผมก็บอกผมก็ไม่เห็นด้วยทางออกที่นำมาสู่การแก้ไขปัญหาที่ผมว่ามันเกี่ยวกับการแก้ไขรัฐธรรมนูญอย่างไร ผมกราบเรียนตรีสมาชิกพรรคเพื่อไทยและทุกท่านอย่างนี้นะครับผมอยากจะเห็นพรรคเพื่อไทยในฐานะพรรคที่มาจากประชาชนเนี่ยประกาศจุดยืนให้ชัดเจนนะครับว่าพรรคเพื่อไทยปฏิเสธทั้งการโกงและปฏิเสธเผด็จการ ฉันใดฉันนั้นคตส.ถ้าคุณจะดำเนินการให้เป็นไปตามหลักนิติธรรมคุณนิรโทษกรรมไม่ได้นะครับ แต่คุณอาจจะให้มาดำเนินคดีใหม่ได้อาจจะบังคับไปเลยครับมตินี้บอกว่าให้มีการนำคดีคตส.มาดำเนินคดีใหม่ตามกระบวนการ ถ้าผิดก็ผิดได้ครับ แต่แล้วทำไมมันจะต้องลงโทษกันอย่างรุนแรงอย่างไร้สาระเราก็มาคุยกันว่าเราจะเจรจากันอย่างไรให้มันสมเหตุสมผลและเป็นไปตามหลักนิติธรรมแต่สิ่งสำคัญคือคุณต้องทำทั้งสองปีกคุณจะนิรโทษกรรมหรือช่วยนักการเมืองแต่คุณปล่อยคมช.ปล่อยรัฐบาลไว้เฉยๆหรือคุณจะ ไปลงโทษคมช.แต่คุณไม่ทำอะไรเลยกับคดีความที่เกิดขึ้นปล่อยให้ลอยๆหายไปอายุความขาดไปเป็นไปไม่ได้ครับประชาชนอย่างผมคงไม่ยอม ผมอยากจะเห็นการนำตัวคุณทักษิณและผู้ที่ถูกกล่าวหาทั้งหลายเนี่ยกลับเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมตามปกติที่เป็นธรรม ถ้าไปดูคลิปก็จะเห็นได้ครับว่าผมพูดอย่างนั้นชัดเจนแต่ถามว่าในส่วนของ ผู้ที่เขาเห็นว่าผมเนี่ย ไปแสดงความเห็นอิงรัฐบาลอิงเสื้อแดงเนี่ยเคยออกมาดูคลิปเหล่านั้นไหมเขาก็ไม่เคยนะครับ ผมรู้สึกสงสารนะพูดตรงเวลาผมเห็นใครก็ตามเนี่ยที่ไม่รู้จะมาโต้แย้งเหตุผลเราอย่างไรใช่ไหมครับเช่นเรามาพูดเรื่องข้อกฎหมายเรื่อง20ล้านเสียงปรากฏไม่รู้จะเถียงยังไงก็เลยต้องไปสร้างความเท็จขึ้นมาเช่นบอกว่าผมปลอมวุฒิการศึกษาไปบอกว่าผม ให้ข้อมูลเท็จเกี่ยวกับการประสบการณ์การทำงานหรือเอาเรื่องไร้สาระมาพูดเช่นขนาดที่ว่าผมไปจีบลูกสาวคนรวยเพื่อหวังจะได้รับประโยชน์เนี่ยนะครับขนาดลูกสาวคนไม่รวยผมยังจีบไม่ติดเลยแล้วจะไปเอาอะไรกันจีบลูกสาวคนรวยเพราะฉะนั้นผมก็เลยจะบอกว่าเรื่องเหล่านี้เนี่ยมันน่าสงสารว่าคนเหล่านี้ จนหนจนทางหรือจนตรอกแล้วคือไม่รู้จะไปเอาเหตุผลที่ไหนมาโต้แย้งก็เลยต้องไปสร้างความเท็จขึ้นมาแล้วก็มีการไปเผยแพร่ภาพเหล่านี้ทางอินเทอร์เน็ตเนี่ยนะครับคราวนี้ตอนนี้เนี่ยผมก็กำลังดำเนินคดีอาญาคนเหล่านี้อยู่บางส่วนเนี่ยเขารับผิดชอบเขาขอโทษเพจบางเพจเช่น Mark Fan Club เนี่ยเขาก็ยินดีขอโทษลงคำชี้แจงอันนี้ผมถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะคุณทำผิดพลาดไปแล้วคุณยอมรับก็แก้ปัญหาไปแต่คนบางคนเนี่ยผมส่งข้อความเตือนไปบอกที่คุณทำมันผิดนะมันไม่ใช่ความจริงนะมันหมิ่นประมาทนะกลับรู้สึกฮึกเหิมมาโต๊ะมาโอ้โหมาบอกก็จะส่งต่อเพิ่มอีกเนี่ยอย่างเงี้ยคนพวกนี้ต้องดำเนินคดีอาญาเพื่อไม่ให้สังคมรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องปกติที่ทำได้ใครอยากจะใส่ร้ายใส่ความคนอื่นสร้างความเท็จอย่างไรก็ทำได้ผมท้าเลยนะครับผมท้าเลยนะครับว่าถ้าใครคิดว่าแน่จริงว่ามีหลักฐานจะมาบอกว่าผมไปโกหกอย่างนู้นไปพูด เท็จอย่างนั้นเนี่ยโปรดแสดงชื่อและตัวตนของคุณออกมาแล้วมาเจอหน้าผมและเอาข้อมูลมาดูกันแล้วถ้าเกิดคุณพูดเท็จผมจะฟ้องหมิ่นประมาทคุณกลับเอาไหมล่ะแต่คนเหล่านี้ไม่กล้าครับคนเหล่านี้ก็หลบอยู่ข้างหลังใช้ชื่อปลอมๆใน Facebook คนเหล่านี้เนี่ยขี้ขลาดและก็จนตรอกคือไม่กล้าแสดงแม้แต่ชื่อจริงหน้าตัวเองจริงๆออกมาแถมยังไม่กล้าที่จะไปยกเหตุผลมาโต้แย้งก็เลยต้องไปยกไอ้เรื่องไร้สาระบอกผมจีบลูกคนรวยไม่ติดลูกคนไม่รวยผมยังจีบไม่ติดเลยนะครับไม่ต้องไปจีบลูกคนรวยหรอก แต่ประเด็นคืออย่างนี้ครับประเด็นคือสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันแสดงให้เห็นถึงความน่ากังวลใจของสังคมไทยทุกวันนี้ว่าวันนี้แทนที่เราจะมาโต้แย้งกันว่านายกรัฐมนตรีเป็นคนไม่ดีเพราะทำแบบนี้ทุจริตเพราะมีหลักฐานอย่างนี้เนี่ยเรากลับไปพูดในเรื่องที่มันเป็นเรื่องที่มันไม่ได้มีสาระเลยเช่นไปบอกว่าไปแอบไปเจอใครในโรงแรมนั้น ไปทานข้าวที่นี่พูดภาษาอังกฤษไม่ชัดคือพูดง่ายๆคือเรื่องที่มันเป็นเรื่องสาระสำคัญว่าโครงการนี้มีปัญหาทุจริตอย่างนั้นอย่างนี้กลับไม่พูดซึ่งสิ่งนี้เนี่ยมันจะยิ่งทำให้ฝ่ายต่อต้านรัฐบาลเนี่ยมีปัญหาผมอยากจะโยงกลับมานิดหนึ่งนะครับผมมานั่งทบทวนตัวเองเนี่ยก็ยิ่งแปลกใจเพราะว่าเชื่อไหมครับว่า ก่อนที่ผมจะมาแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องการเมืองเยอะๆเนี่ยนะตอนช่วงแรกๆเชื่อไหมว่าบทความชิ้นแรกที่ผมเขียนลงหนังสือพิมพ์เนี่ย เป็นบทความที่ชี้ช่องกฎหมายว่าจะจับตัวคุณทักษิณกลับมาดำเนินคดีอย่างไรผมเขียนลงหนังสือพิมพ์บางกอกโพสต์นะครับตอนนั้นผมยังเป็นนักเรียนอยู่เลยเขียนว่าถ้าคุณอยากจะให้ประเทศอังกฤษ ส่งตัวผู้ร้ายข้ามแดนคุณทักษิณกลับมา รับผิดในเมืองไทยเนี่ยคุณต้องดำเนินการอย่างไรผมเตือนรัฐบาลสมัยนั้นไว้เรียบร้อยเลยนะครับหลังช่วงรัฐประหารปรากฏช่วงเวลาต่อมา มีการคุณทักษิณไปโผล่ที่ญี่ปุ่นผมก็เขียนบทความลงหนังสือพิมพ์ AST ผู้จัดการนะครับบอกว่าการที่คุณทักษิณไปอยู่ญี่ปุ่นเนี่ยช่องทางในการที่ญี่ปุ่นเขาจะ ส่งตัวคุณทักษิณกลับมาดำเนินคดีที่เมืองไทยมีอย่างไรบ้าง ก่อนที่คุณยิ่งลักษณ์จะเข้ามาเป็นนายกผมเขียนบทความ2ชิ้นนะครับฉบับหนึ่งลงหนังสือพิมพ์ผู้จัดการต่อต้านรัฐบาลอีกฉบับหนึ่งลงหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์โอ้อันนี้ก็ต่อต้านรัฐบาลอย่างชัดเจนวิพากษ์วิจารณ์คุณยิ่งลักษณ์ตั้งแต่ก่อนคุณยิ่งลักษณ์จะเข้ามาบริหารผมก็ชี้เลยครับว่าคุณยิ่งลักษณ์แม้คุณจะได้เสียงข้างมากอย่างไรคุณจะถือเสียงข้างมากเป็นสำคัญไม่ได้นะคุณจะต้องดูหลักการอย่างอื่นด้วยปรากฏว่าสิ่งที่ผมพูดมาก็ตรงเพะหมดเลยว่าอยู่ดีจะมาใช้เสียงข้างมากในสภามาออกกฎหมายวิศกรรมเนี่ยมันทำไม่ได้นะครับในลักษณะที่เป็นการสอดไส้ผิดหลักการอย่างนั้น สรุปก็คือช่วงแรกๆที่ผมเขียนหนังสือบทความให้สัมภาษณ์เนี่ยมันไปปรากฏอยู่ในสื่อที่ต่อต้านรัฐบาลเวทีแรกที่ผมไปร่วมเนี่ยนะครับไม่ใช่เวทีคนเสื้อแดงนะเป็นเวทีของคนเสื้อเหลืองเป็นเวทีพันธมิตรที่ภาคใต้เขาเชิญผมไปพูดเรื่องปราสาทพระวิหารผมก็วิพากษ์วิจารณ์รัฐบาลอภิสิทธิ์วิพากษ์วิจารณ์ทั้งหลายฝ่าย ปรากฏว่าทราบไหมครับว่า ความพยายามของผมในการจะติดตามตรวจสอบวิพากษ์วิจารณ์ฝั่งรัฐบาลเนี่ย มันหายไปเพราะอะไรเพราะหนึ่งก็คือสื่อมวลชนหลายคนเนี่ยไม่ได้ให้พื้นที่ผมที่จะวิพากษ์รัฐบาลต่อ ASTV Blue Sky เมื่อก่อนเคยเชิญผมไปร่วมรายการโทรทัศน์ก็ไม่เชิญ มันก็เสร็จสื่อสายอื่นที่เขาอยากให้ผมไปวิจารณ์ฝ่ายตรงข้ามรัฐบาลและที่สำคัญที่สุดคืออย่างนี้ครับที่สำคัญก็คือพอเรากำลังจะวิจารณ์รัฐบาลอยู่ดีๆแล้วเนี่ยนะครับว่ารัฐบาลทำไม่ถูกอย่างนั้นรัฐบาลทำไม่ถูกอย่างนี้วิพากษ์นโยบายคุณยิ่งลักษณ์ตั้งแต่คุณยิ่งลักษณ์ยังไม่ทันได้ดำเนินนโยบายเนี่ย เหมือนกับผมก็เลยไปจ้องจับผิดคุณยิ่งลักษณ์เนี่ยนะครับปรากฏมันมีอีกขบวนการหนึ่งเกิดขึ้นคือขบวนการพยายามจะล้มรัฐธรรมนูญขบวนการขององค์กรอิสระและศาลบางส่วนที่พยายามตีความกฎหมายให้มันผิดเพี้ยนไปจากรัฐธรรมนูญเพื่อจะไปล้มรัฐบาลยิ่งลักษณ์ผมเองเนี่ยไม่ได้เห็นด้วยหรือว่าไปสนับสนุนรัฐบาลยิ่งลักษณ์ในตอนแรกนะครับแต่กลายว่าผมถูกบังคับ ให้ต้องออกมาโต้แย้งกับคนที่จะใช้กฎหมายผิดวิธีมาล้มรัฐบาลยิ่งลักษณ์เพราะความพยายามและเวลาและสมาธิของผมเนี่ยที่จะใช้ไปกับการไปตรวจสอบ ติติงรัฐบาลเนี่ยมันเลยหายไปเพราะมันต้องเอาไปใช้กับปัญหาที่ใหญ่กว่านั้นคือปัญหาของการใช้กองทัพใช้ศาลใช้องค์กรอิสระมาล้มรัฐบาลอย่างผิดวิธี แต่ถามว่าที่ผ่านมาผมก็ยังวิจารณ์รัฐบาลต่อไหมก็ยังวิจารณ์ครับอย่างเช่นกรณีโครงการข้าวอย่างเงี้ยนะครับถ้าไปเปิดหนังสือพิมพ์อ่านดูเนี่ยผมจะบอกสื่อเสมอเลยว่าผมไม่ใช่นักเศรษฐศาสตร์ผมตอบไม่ได้หรอกว่าโครงการจำนำข้าวมันคุ้มทุนหรือขาดทุนอย่างไรอันนั้นไปถามนักเศรษฐศาสตร์แต่ผมเป็นนักกฎหมายผมบอกได้ว่า แม้ศาลรัฐธรรมนูญจะไม่รับฟ้องคดีจำนำข้าว มีคนพยายามจะฟ้องศาลรัฐธรรมนูญครับว่าโครงการนี้ต้องล้มปรากฏศาลรัฐธรรมนูญไม่รับคดีนี้ผมยังให้สัมภาษณ์ในหนังสือพิมพ์เลยครับบอกว่าศาลไม่รับคดีจำนำข้าวเนี่ยไม่ได้แปลว่าโครงการจำนำข้าวจะดีและถูกต้องนะเนี่ยผมเขียนอย่างนี้ก็แสดงว่าขนาดศาลไม่รับฟ้องผมยังอุตส่าห์ไปจี้เลยโครงการนี้อาจจะไม่ดีหรือโครงการรถไฟความเร็วสูงรัฐบาลนี้ก็เช่นกันครับ ผมก็ได้ไปให้สัมภาษณ์เขียนบทความนะครับพูดชัดเจนเลยว่าโครงการนี้ที่รัฐบาลทำมาเนี่ยร่างกฎหมาย2ล้านล้านกู้เงิน2ล้านเนี่ยมันมีปัญหานะมีปัญหาในส่วนที่ว่าการอนุมัติเบิกจ่ายเงินอนุมัติโครงการเนี่ยมันเกิดขึ้นภายใต้การควบคุมฝ่ายบริหารหมดเลยผมยังเสนอไปให้สบเขาแก้เลยครับว่าถ้าคุณจะแก้กฎหมายฉบับนี้เนี่ยคุณช่วยแก้ด้วยการเพิ่มกระบวนการตรวจสอบเข้าไปในขั้นตอนอนุมัติโครงการจ่ายเงินได้ไหมเนี่ยผมก็ชี้เห็นปัญหาของโครงการของรัฐบาลแต่ถามว่าไอ้ความเห็นเหล่านี้เวลาผมแสดงไปเนี่ยฝ่ายต่อต้านรัฐบาลฝ่ายที่ไม่เห็นด้วยรัฐบาลเนี่ยเขาไม่เอาไปใช้เขาไม่เอาไปขยายต่อ ASTV Blue Sky เขาไม่เชิญผมไปพูด แล้วผมจะมีพื้นที่ได้อย่างไรล่ะครับเพราะฉะนั้นตอบคำถามเลยนะครับว่าที่เขาบอกว่าผมเลือกสื่อเลือกข้างเนี่ยความจริงไม่ใช่หรอกครับมีแต่คนที่ตัวเองอ่ะเลือกเอาผมไปใส่ฝั่งนู้นเลือกเอาผมไปใส่ฝั่งนี้ความพยายามของผมทั้งหมดที่พยายามจะติดตามตรวจสอบวิพากษ์วิจารณ์รัฐบาลเนี่ยมันทำให้หดหายไปเพราะสื่อที่ ควรจะช่วยผมไปตรวจสอบรัฐบาลไม่ให้พื้นที่และเวลาผมวิพากษ์วิจารณ์ฝ่ายที่อยู่ตรงข้ามรัฐบาลเนี่ยไม่ใช่เพราะผมเห็นด้วยกับรัฐบาลนะเวลาผมบอกว่าศาลรัฐธรรมนูญทำผิดเนี่ยไม่ได้บอกว่ารัฐบาลทำถูกแต่กำลังบอกว่าศาลรัฐธรรมนูญถ้าคุณจะจัดการรัฐบาลคุณต้องจัดการผ่านวิธีการที่ถูกต้องเพราะถ้าเกิดศาลนั้นไปใช้วิธีการที่ผิดประชาชนเขายอมรับไม่ได้คนที่เสียหายไม่ใช่รัฐบาลครับคนที่เสียหายสุดท้ายคือศาลและผมเนี่ยเป็นคนหนึ่งที่พยายามจะออกมาปกป้องศาลตลอดว่าเราต้องมีความยึดมั่นในความศักดิ์สิทธิ์น่าเชื่อถือของสถาบันศาลมิฉะนั้นแล้วเนี่ยรัฐบาลเขาก็จะโฆษณาได้ตลอดเวลาครับว่าพวกเราถูกกลั่นแกล้งพวกเราไม่ได้รับความเป็นธรรมและสุดท้ายรัฐบาลเขาก็จะได้เปรียบเพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมพยายามเน้นมาตลอดเนี่ยนะครับก็คือผ่านบทความผ่านบทวิพากษ์วิจารณ์เนี่ยผมพยายามวิพากษ์วิจารณ์รัฐบาลเต็มที่แต่สื่อเนี่ยไม่แสดงแต่พอผมวิพากษ์วิจารณ์คุณสุเทพพอผมวิพากษ์วิจารณ์ศาลปุ๊บเนี่ยโอ้โหสื่อเอาไปเล่นใหญ่เลยนะครับ ตอนที่ผมได้รับเชิญจากพรรคเพื่อไทยให้ไปบรรยายวิทยากรที่งานสัมมนาพรรคที่เขาใหญ่เนี่ยก็มีการเรียกเคียงๆถามนะครับว่าสนใจไหมจะมาเป็นสสในพรรคผมก็